สวัสดีค่ะทุกคน Kirari Best มาแล้วค่ะ
All the time. You're always on my mind. All the time.
สวัสดีค่ะ แป้ง Kirari TV ค่ะ Kirari Best ประจำปี 2021 มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่รออยู่นะคะ เตรียมปากกานะคะ เตรียมแคปกันได้รัวๆเลยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะของอัดแน่นจริงๆค่ะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 part ด้วยกันนะคะ จะมีสกินแคร์นะคะ เมคอัพ แล้วก็ Hair and Body นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของสกินแคร์เรียกว่าอัดแน่นทุกชิ้นนะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าคลิป Best ของบางทุกชิ้นนะคะ ไม่มีการสปอนเซอร์ no sponsor ทั้งหมดค่ะโอเค ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไม่รอช้าไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันจากหมวดแรกนะคะ ซึ่งมันจะไล่ไปตาม step การบำรุงผิวนะคะ โดยเริ่มจากการทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะคะ หมวดแรกเลยนะคะ คือหมวดของ cleansing ค่ะ ในการลบเครื่องสำอางนะคะ ในปีนี้นะคะบังขอยกให้กับโคเกนโดค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นชิ้นที่บัง repeat นะคะ นี่คือซื้อเองนะคะ ซื้อใช้ซ้ำอยู่บ่อยๆเลยนะคะ ด้วยความที่เนื้อของเขาเนี่ยเป็นแบบ water ที่แบบอ่อนโยนต่อผิวมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นขวดใหญ่หมดเรียบร้อยแล้ว ส่วนขวดเล็กใกล้หมดแล้วนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของตัวน้ำแร่ออนเซ็นนะคะ จากอิซุโมะออนเซ็นที่ชิมาเนะนะคะ ซึ่งผสมเข้ามาอยู่ในนี้ แล้วก็เป็น beauty ingredient ที่บำรุงผิวเนี่ยมากกว่า 95% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราเช็ดเครื่องสำอางไปมันจะได้รับการบำรุงด้วยค่ะ และจุดที่บ้างชอบมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบกว่าแบรนด์อื่นๆ ก็เพราะว่าตอนที่แบบเป็นสิวหรือว่าผิวระคายเคืองเนี่ย บางทีเนี่ยเราใช้แบรนด์อื่นเราจะรู้สึกว่าเช็ดไปแล้วมันแสบนะคะ แต่ว่าของแบรนด์เนี้ยไม่เป็นนะคะ คือรู้สึกว่าประทับใจนะคะ แล้วก็ repeat ซื้อใช้ซ้ำตลอดเลยนะคะ ถัดมานะคะ เมื่อเราลบเครื่องสำอางเสร็จก็มาต่อกันที่โฟมล้างหน้านะคะ ในปีนี้เนี่ยตัดสินใจยากมากเลย เพราะว่าชอบหลากหลายมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัว Domahon Wrinkle นะคะ ก็เป็นสูตรที่แบบบังให้ best ไปครึ่งปีแรกแล้วจริงๆก็ชอบมากนะ แต่รู้สึกว่าให้บ่อยแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยขอให้ชิ้นอื่นบ้างนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยขอยกให้กับชิ้นนี้ค่ะ จาก CLÉ DE PEAU BEAUTÉ นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นที่ลูกเพจบางงานแนะนำมาอีกทีนึง ตอนนั้นแบบเหมือนโพสต์ไปนะคะว่าเฮ้ยอยากลองแบบโฟมล้างหน้าใหม่ๆที่ทำให้หน้านุ่มชุ่มชื้นนะคะ ก็มีคนโหวตชิ้นเนี้ยหลายคนมากๆก็อะลองตามนะคะ แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมัน work จริงๆค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นรุ่น Softening Cleansing Foam เขาจะมีหลายรุ่นนะคะ ซึ่งสูตรที่บางแนะนำเนี่ยจะเป็นสูตร Softening นะคะ จะทำให้ผิวของเราอะนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้นด้วย จุดที่ชอบนะคือหลังจากใช้ผิวมันนุ่มจริงๆ ทุกคน texture ผิวคือจับไปแล้วมันลื่นมันนุ่มมันดีมากๆนะคะ แต่ราคาของเขาก็จะสูงนิดนึงค่ะ ใครที่ไม่ไหวกับตัวนี้บ้างก็มีอีก 2 ชิ้นนะคะ ที่เป็น2ชิ้นที่ชอบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากจนเกินไป ชิ้นแรกก็คือ SULWHASOO นะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เขาจะมีส่วนผสมที่แบบบำรุงผิวนะคะ จากพวกสมุนไพรตะวันออกนะคะ และก็อีกชิ้นหนึ่งราคาแบบดีมากๆ ราคาน่ารักมากๆนะคะ นั่นก็คือเซงกะนะคะ ชิ้นนี้จะหมดหลอดอีกแล้วนะคะ อันนี้ใช้ดีนะคะ จะเป็นสูตร Berry Bright นะคะ ชิ้นนี้เคยรีวิวไปแล้วล่ะ เขาจะทำความสะอาดผิวได้ดี แล้วก็ผิวนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็จะมีเม็ด bead เล็กๆ ก็เป็นอีก 2 ชิ้นที่ราคาไม่ได้แรงมาก แล้วก็อยากจะแนะนำค่ะ พอเราล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็มาตามต่อด้วยโลชั่นนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยขอยกให้ชิ้นนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ IPSA The Time Reset Aqua ค่ะ ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจ Limited นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะเป็นขวดใสๆเนาะ อันนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าใช้มาน่าจะเกินแบบ 4-5 ขวดแล้วอะช่วงวันแรกๆที่ใช้ก็ยังรู้สึกว่าก็เฉยๆ ก็ดูเป็นน้ำใสๆธรรมดาธรรมดานะคะ แต่พอใช้ไปใช้มาเฮ้ยทำไมผิวมันดูแบบมันดูอิ่มขึ้น ผิวมันดูฉ่ำน้ำมากยิ่งขึ้นทั้งที่แบบมันก็ดูไม่ได้แบบเอ้ยบำรุงแน่นเหมือนแบบอย่างอื่นที่ตบไปรู้สึกแบบโอ้โหฉ่ำทันที แต่แบบชิ้นนี้แบบเอ๊ะทำไมผิวมันดูเปลี่ยนไปนะคะ บอกได้เลยว่าส่วนผสมเชิงซ้อนเขาแน่นมากจริงๆนะคะ ชิ้นนี้คือเด็ดมาก เพราะว่าเขาก็ได้รับรางวัลนะคะจาก @Cosme ประจำปีนี้นะคะ เป็นแบบรางวัลใหญ่ที่สุดของปี เรียกว่า Best of the Best แล้วก็ได้ Best Lotion ด้วยเรียกว่าคว้า 2 รางวัลเลยนะคะ อันนี้การันตีได้ว่าดีจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลอง The Best เนี่ยขอยกให้ IPSA นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเพิ่มตัวเลือกให้สักนิดนึงนะคะ เพราะว่าในหลาย ๆ ปีเนี่ยหลายคนก็แบบว่าอยากให้แบบแนะนำหลาย ๆ ชิ้นนะคะ ตัวที่ดีเผื่อว่าเป็นตัวเลือกให้เขานะคะ ปีนี้นะคะขอแนะนำเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นก็คือ Lancôme นะคะ ตัว Clarifique นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยเป็น Essence ที่บังชอบมาก ๆ เขาจะเป็น Dual Essence ค่ะ ก็คือจะมีทั้ง oil แล้วก็ Essence ในตัว เวลาใช้ก็ต้องเขย่า อันนี้มันหมดแล้วนะคะ คือเวลาใช้ต้องเขย่านิดนึงนะคะ แล้วก็ตบไปที่ผิวนะคะ สิ่งนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของทั้งความชุ่มชื้นนะคะ อาจจะแบบไม่ได้มากแต่ว่ามันชุ่มชื้นจากภายในนะคะทุกคน แล้วก็มีเรื่องของความกระจ่างใสสีผิวเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ผิวแบบเรียบเนียน เรียกว่าผิวเนี่ยจะสวยครบมิติตามที่แบบเขาโฆษณาไว้เลยนะคะ ซึ่งชิ้นเนี้ยชอบมากๆนะคะ ใครได้ใช้เนี่ยก็รับรองว่าติดใจค่ะ หมวดต่อไปนะคะคือหมวดเซรั่มค่ะ ชิ้นนี้เนี่ยบอกเลยว่าตัดสินใจไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าเขาโดดเด่นเขา shine มาก คือแบบใช้รู้สึกว่านี่แหละ best ของฉันในปีนี้นะคะ นั่นก็คือ Shiseido Ultimune ค่ะ แต่ต้องเป็นสูตรใหม่ล่าสุดด้วยนะ ที่เพิ่งออกมาในปี 2021 นี้ค่ะ ในสูตรใหม่ของเขาเนี่ยเทคโนโลยีคือแบบว่าล้ำมากนะคะ มันแตกต่างจากสูตรเดิมเยอะมากๆเลยนะคะ คือในสูตรใหม่เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า The Life Blood คือถ้าให้พูดยาวๆนะ คลิกลิงก์แล้วกันนะคะ ไปดูสิ่งที่บ้างเคยรีวิวไว้นะคะ อันนี้หมดไปแล้ว 1 ขวดนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังใช้ขวดที่ 2 อยู่นะคะ เซรั่มชิ้นนี้เนี่ยคือจะเป็นลักษณะ pre serum ค่ะ คือใช้ร่วมกับเซรั่มอื่นๆ ที่แบบเน้นเรื่อง anti aging เห็นผลเร็วมากๆนะคะ ผิวที่แบบมันดูแบบเฮ้ยมันเหนื่อยมันหย่อนคล้อยนะคะ มันดูแบบมัน fresh ขึ้น แล้วก็พวกเทคโนโลยีที่เขาใช้นะคะ เขาเล่นถึงระดับแบบผนังหลอดเลือดในแบบผิวของเราอะ่ะ มันทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบการไหลเวียนเลือดของเราก็จะดีมากยิ่งขึ้น คือแบบมันเป็นเทคโนโลยีที่แบบเฮ้ยมันล้ำเกินไปแล้วอะแล้วแบบมันทำได้จริงๆนะคะ แล้วมันทำได้ดีมากๆ ชิ้นนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนลองเสริมเข้าไปในขั้นตอนเซรั่มหรือว่าในขั้นตอนบำรุงผิวของตัวเองนะคะ จะรู้ได้เลยนะคะว่าผิวนี่มีความเปลี่ยนแปลงค่ะสำหรับชิเซโดของบ้านก็คือ the best นะคะ ขอเพิ่มตัวเลือกให้อีกนิดนึงก็คือ La Roche-Posay นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นแบบแอมพูค่ะ ก็คือเป็น Hya Ruby 5 นะคะ ใช้แค่ 7 วันนะคะ ใช้ต่อเนื่องเนี่ยแหละ คือแบบโอ้โห ผิวเนี่ยฉ่ำฟู ใครที่มีปัญหานะคะ ผิวแห้ง rehydrate ขาดน้ำนะคะ หรือว่ามีริ้วรอยเล็กๆ อยากให้ลองใช้ให้ครบโดสของเขานะคะ 7 วันนะคะ อันนี้เนี่ยผิวแบบดีขึ้นมาเลยนะคะ คือฉ่ำเด้งมากๆค่ะ ถัดไปนะคะเป็น Best of Anti-Aging ค่ะ ใครที่มีริ้วรอย มีตีนการ่องแก้มต่างๆนะคะ แนะนำชิ้นนี้เลยค่ะ The Best ของร่างนะคะคือ Pora Wrinkle Shot นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยออกมาใหม่นะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่แบบเห็นผลได้ดีมาก สูตรเดิมว่าดีแล้ว สูตรนี้นะคะ เห็นผลได้เร็วกว่าเดิมหลายเท่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ texture ของเขาเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ชิ้นนี้นะคะใน @Cosme ปีนี้เนี่ยเขาจะได้เป็น Best Eye Care อันดับหนึ่งนะคะ แต่จุดนี้เนี่ยต้องขอเตือนไว้นิดนึงนะคะ ว่าใครที่จะทาบริเวณรอบตาสามารถทำได้แต่แนะนำทาเป็นแบบตัว C แบบนี้ ไม่ใช่ทาชิดขอบตาบริเวณตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนื้อของเราจะบางมากๆนะคะ และมันก็ไม่ค่อยมีไขมันอะไรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ sensitive มากๆค่ะทุกคนต้องเคยทาบริเวณตรงนี้แล้วแบบมีความแดงๆนิดนึง เพราะฉะนั้นนะคะ แนะนำนะคะทาแค่บริเวณตีนกาตรงนี้นะคะ ร่องแก้ม ร่องหน้าผากคอนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ดีมากๆนะคะ พวกริ้วรอยต่างๆเนี่ยจางลงได้ไว ยิ่งทาไว ยิ่งจางไวค่ะ The Best ของบ้างให้โพลานะคะ แต่มีอีกหนึ่งชิ้นที่ขอเป็นตัวเลือกนะคะ นั่นก็คือชิเซโดชิ้นนี้ค่ะ นอกเหนือจากที่จะลดริ้วรอยแล้วนะคะ ยังได้เรื่องความกระจ่างใส เพราะฉะนั้นชิ้นนี้เนี่ยสามารถทาบริเวณแพนด้าของเราได้ด้วยนะคะ ถ้าถามว่า 2 ชิ้นนี้ชิ้นไหนเห็นผลเรื่องริ้วรอยมากกว่ากัน ชิ้นนี้นะคะ win มากๆค่ะ แต่ชิ้นนี้ของชิเซโดเขาจะเพิ่มเรื่องความกระจ่างใสเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณรอบตาของบางเนี่ยก็จะชอบชิ้นนี้มากกว่าค่ะ ถัดไปนะคะเป็น Best of Moisturizer นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ ทั้ง texture ก็ดีกลิ่นก็ดีมากๆ feeling หลังใช้นี่คือชุ่มชื้นและผิวนุ่มมากๆ โดยที่ไม่ทำให้ผิวของเรามันจนเกินไปนะคะ นั่นก็คือชิ้นนี้ค่ะจาก SULWHASOO ค่ะ ชิ้นนี้เนี่ยเขาจะออกมาพร้อมกันถึง 2 สูตรด้วยกันนะคะทุกคนก็คือจะมีสูตรคลาสสิกกับสูตร soft นะคะ ซึ่งสูตรที่บ้างชอบนะคะคือสูตร soft นะคะจะเป็นเนื้อแบบใหม่ คือเนื้อของเขาเนี่ยจะมีความแบบ melt มาแล้วคือแบบ มันทาไปแล้วมันซึมนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยจะบางเบานะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ใครที่ผิวมันสามารถใช้ได้นะคะ และกลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นแบบหอมอ่อนๆของพวกดอกไม้ แล้วก็หอมแบบสมุนไพร ตะวันออกบางๆนะคะ ส่วนใครนะคะที่ชอบความโสมหนักแน่นนะคะ ก็ไปเลือกสูตรคลาสสิกได้เลยค่ะ ซึ่งส่วนผสมของเขาเนี่ยคือเหมือนๆกันนะคะ แต่ว่าแตกต่างกันที่ texture แล้วก็กลิ่นนะคะ คือดูแพ็กเกจแล้วคือแบบน่าใช้มากๆ คือวางไว้ก็รู้สึกสวยแล้วนะคะ ซึ่งในสูตรใหม่นี้นะคะเขาเข้มข้นถึง 6,000 เท่าค่ะทุกคน เขาจะช่วยในการเร่งแบบให้ผิวของเราเนี่ยผลิตเซลล์ผิวใหม่ๆออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวมันจะเลยจะนุ่ม texture ดี แล้วก็ดูเปล่งปลั่งดูแบบผิวสดใสขึ้นค่ะ ขอเสริมอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ชิ้นนี้ก็รักมากๆเลยนะคะ จาก Biotherm นะคะ จะเป็นครีมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัว Cera Repair นะคะ เขาจะเป็นตัวที่แบบเนื้อนี่เหมือนจะหนัก แต่ว่าพอทาไปแล้วเอ้า melt แล้วก็ซึมลงผิวนะคะ คือไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเหนอะหนะเลยนะคะ แต่ว่าบำรุงผิวของเราได้ดีนะคะ แน่นอนพูดถึง Biotherm ก็ต้องมี Life Plankton เนาะในการที่แบบเสริมปราการผิวทำให้ผิวของเราแข็งแรง และในรุ่นนี้นะคะเขาก็จะมี Bio Ceramide ค่ะ ก็คือจะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น เปล่งปลั่งนะคะ ก็คือได้ทั้งเรื่องผิวแข็งแรง แล้วก็ผิวชุ่มชื้นด้วยค่ะ อยู่ในกระปุกนี้เลย ถัดไปนะคะมาที่หมวด Eye Care กันบ้างค่ะ ชิ้นนี้นะคะยกให้เป็นแบบ Best Eye Cream ของปีนี้จริงๆ รู้สึกว่าคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะคะ คือน้องเนี่ยราคาแค่ประมาณ 2,000 กว่าบาท แต่แบบโอ้โหทำได้ดีไม่แพ้แบบ Eye Cream หลักหมื่นเลยนะคะ นั่นคือชิ้นนี้นะคะจาก Lancôme ค่ะหลายคนยังไม่รู้นะคะว่า Genifique เขามี eye cream แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ คือเนื้อของเขาอะทุกคนมันแบบมันแน่นมันแบบเอ้ยมันชุ่มชื้นนะคะ คือทาไปแล้วเนี่ยผิวรอบดวงตาของเราชุ่มชื้นยาวนานจริงๆนะคะ คือตัวแบรนด์ของเขาจะเคลมว่าชุ่มชื้นยาวนาน 24 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยนะว่าชุ่มชื้นจริงๆ ชิ้นนี้คือแนะนำให้ลูกเพจหลายคนได้ลองใช้นะ แล้วเขาก็ชอบแล้วก็ติดใจแบบ feedback ดีมากๆนะคะ จริงๆอะพื้นฐานของ eye cream ที่ดีนะคะ คือจะต้องให้ความชุ่มชื้นที่ยาวนานนะคะ เพราะว่าบริเวณรอบดวงตาของเราอ่ะมันเป็นส่วนที่แบบแห้งง่ายมากที่สุดเลยนะคะ คือแบบมันไม่มีอะไรที่แบบมีน้ำมันผลิตออกมาหล่อเลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย eye cream ที่ดีให้เลือกเรื่องการบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นเป็นหลักก่อนเลยนะคะ แล้วจะมีส่วนอื่นเข้ามาเสริมเรื่องลดริ้วรอยทำให้แพนด้าลดลงอะไร ก็ว่าไปแต่หลักๆ คือจะต้องชุ่มชื้นก่อนนะคะ ซึ่ง Lancôme ชิ้นนี้ต้องบอกได้เลยว่าตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของส่วนผสมของเขาแน่นอนเนาะพูดถึง Genifique ก็ต้องมีพวก microbiome นะคะทำให้ผิวของเราแข็งแรงอะไรต่างๆนะคะ แต่แน่นอนในสูตรนี้เน้นเรื่องความชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็ลดริ้วรอยค่ะ ถัดไปนะคะมาที่หมวด sunscreen กันบ้างนะคะ อันนี้นี่เหมาะมากๆเลยอยู่ๆแสงก็เปลี่ยนทิศมาส่องเฉยเลยนะคะ ซึ่ง sunscreen ที่อยากจะแนะนำนะคะ ชิ้นนี้ราคาสูงนิดนึงแต่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ในแบรนด์อื่นๆ ยังไม่มีนะคะ แล้วก็ล้ำมากๆ พูดแบบนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วละว่าจากโพลานั่นเองนะคะ ชิ้นนี้คือ BA Light Selector นะคะ จุดเด่นของเขาเลยนะคะ นอกเหนือจากที่กันแดดกันฝุ่นนะคะ เขายังกันพวกรังสี near infrared นะคะ คือโพลาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่research แน่นมากๆนะคะ คือหลายคนเนี่ยอาจจะเป็นภาพจำว่าอินฟราเรดเนี่ยไม่ดีกับผิวใช่ป่ะ แต่จริงๆแล้วอะใน คลื่นของอินฟราเรดเนี่ยมันจะมี near infrared อันนั้นต่างหากนะคะที่มันไม่ดีกับผิว ในแบรนด์อื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไปบล็อกคำว่าอินฟราเรดมากกว่า ซึ่งแสงอันนั้นเป็นแสงที่บำรุงผิวด้วยซ้ำนะคะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยโพลาเนี่ยคือแบบชอบแบบมี research อะไรใหม่ๆ เจ๋งๆนะคะ แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ซึ่งชิ้นนี้นะคะต้องแนะนำใช้เป็น day cream ได้เลยค่ะ เขาเป็นแบบ all in one เลยนะ ก็คือเป็นกันแดดด้วยแล้วก็เป็น day cream ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สู้ราคาโพลาไม่ไหวนะคะ แนะนำเป็นชิ้นนี้นะคะจาก La Roche-Posay เขาก็ทำได้ดีมากเหมือนกันนะคะ คือความเหมือนที่ต้องชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าทั้ง2ชิ้นเนี่ยทำตัวเองเป็น day cream ในตัวนะคะ คือบำรุงผิวของเราไปได้ในตัว แล้วก็ปกป้องผิวของเราจากแสงแดดได้ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่มันเกิดแบบปกติเนี่ยเวลาที่เราทาแบบว่าครีมอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ลงตามด้วยกันแดด บางครีมเนี่ยเหมือน formula ของเขาไม่ไปด้วยกัน แล้วเวลาทากันแดดเสร็จปุ๊บมันจะเป็นคล้ายๆขี้ไคลอะค่ะทุกคนมันจะแบบเป็นขุยๆอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง2ชิ้นเนี้ยคือตัดปัญหานั้นออกไปได้เลย เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องทาครีมก็ได้ แต่จริงๆทาครีมก็ดีกว่านะคะ เพราะว่าบำรุงได้แบบแน่นกว่า แต่ว่าชิ้นนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นคล้ายๆ all in one ให้ด้วยนะคะ ถัดไปนะคะเรามาดู Best Lip Care กันบ้างค่ะ ตลอดทั้งปีนะคะหลงรักชิ้นนี้มากที่สุดเลยค่ะ นั่นคือของ Sisley ค่ะ เป็นลิปบาล์มที่ราคาสูงนะ แต่ว่าดีมากๆเลย ใครที่แบบเป็นร่องปากนะคะ หรือว่าปากแห้งแตกนะคะ อยากแนะนำให้ลองใช้ชิ้นนี้ดูนะคะ ส่วนผสมของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ oil หลากหลายชิ้นในการบำรุงริมฝีปากนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะมีความหนักนิดนึงค่ะทุกคน แต่ว่าใช้ได้ดีนะคะ คือทาตอนก่อนนอนนะ ตื่นมาคือแบบโอ้โหยังอยู่ แล้วก็ปากนุ่มมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่สู้ราคาของ Sisley ไม่ไหวนะคะ ก็แนะนำเป็นของ Eucerin เลยค่ะ Eucerin ชิ้นนี้นะคะ แค่ประมาณแบบหลักร้อยต้นๆ น่าจะประมาณ 200-300 เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าใช้ดีมากๆนะคะ คือใครที่แบบร่องปากแตกนะคะ ร่องลึกอะไรอย่างงี้ทาได้เลยนะคะ คือหลักๆเลยก็จะมีวิตามินซี วิตามินอ e นะคะ แล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะคะ ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยอวบอิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูแลพวกเรื่องแบบปากแตกร่องปากอะไรต่างๆค่ะ และมาถึงหมวดสุดท้ายของสกินแคร์นะคะ นั่นก็คือ Acne Care หรือว่าหมวดเจลแต้มสิวนะคะ ปีนี้นะคะยกให้ชิ้นนี้เลยค่ะ มิซึมิค่ะทุกคน เลิศมากแล้วราคาดีมากๆนะคะ คือว่าเห็นคำเคลมของเขาแล้วว่าลดอาการสิวอักเสบภายใน 24 ชั่วโมง อะไรมันจะเร็วขนาดนั้นนะคะอะลองซื้อมาดูแล้วสรุปว่าเฮ้ยเขาทำได้ คืออาการอักเสบที่มันแบบเป่ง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 อะมันฟึบลง คือมันอาจจะแบบไม่ได้ยุบแบบเรียบไปสนิทนะ แต่ว่าอาการอักเสบอะมัน 24 ชั่วโมงจริง จะเหมาะกับสิวอักเสบ ไม่ใช่สิวผด ไม่ใช่สิวอุดตันหรืออะไร ใช้อันนั้นไปไม่ค่อยเห็นผลนะคะสำหรับเรื่องส่วนผสมนะคะ เขาก็จะมีพวกสารต้านแบคทีเรียนะคะ แล้วก็มีวิตามิน B3 ลดพวกอาการรอยแดง การอักเสบอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นของแบรนด์ไทยนะคะ ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ราคาดีมากค่ะ ครบเรียบร้อยนะคะสำหรับหมวดสกินแคร์ใน Kirari Best ประจำปีนี้นะคะ เรายังเหลืออีก 2 หมวดด้วยกันนะคะ นั่นคือหมวดของ Makeup แล้วก็ Hair and Body นะคะ รับรองว่าเด็ดมากๆค่ะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะได้ไม่พลาดนะคะ และใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้บ้างด้วยนะคะ และเจอกับแป้งใหม่ได้ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
All the time. You're always on my mind. All the time. Don't you know?